หากใครที่กำลังต้องการ coin ในเกม FIFA 15 หรือกำลังอยากเล่น FIFA Online 3 เซิร์ฟเวอร์เกาหลี ทางเพจเนี้ยก็มี ID จำหน่ายเหมือนกันนะครับ ตามไปเลยที่ FIFA 15 Cheap Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโอโทนิโนกันอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากห่างหายไปนานนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ค 28,900 Cash นะครับของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันนะครับ ก็ที่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกล่องกันนะครับ เป็นกล่องส้มนะครับ เป็นกล่องประจำเดือนตุลานะครับ นี่ครับ 29,800 Cash นะครับ ก็จะมี Top Price 50 นะครับ แล้วก็ Team of the Season นะครับ Top 30 แล้วก็ 06 Top 30 08 Top 30 นะครับ แล้วก็ U10 Top 30 นะครับ แล้วก็ World Class 2014 Top 30 นะครับ แล้วก็ลงมาเป็นTeam of the Season 50 นะครับ ก็คือเรียงตามปีที่ตอนแรกจัดมานะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ Team of the Season 90 นะครับ แล้วปีอื่นๆก็จะเป็น 100 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการ์ด staff นะครับ เป็นการ์ดใหม่นะครับ สุ่ม 1 ดาวถึง 5 ดาวเลยนะครับ แล้วก็ MP 3000 นะครับ โอเคครับ ผมซื้อมาแล้วนะครับ ผมซื้อมาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแพ็คที่ได้ MP ด้วยนะครับ แพ็คที่ได้ MP ด้วยก็จะได้การ์ดแบบเขาเรียกว่าไงอะการ์ดก็จะ drop ลงอะครับ ก็คือจะได้การ์ดน้อยลง แล้วก็จะได้การ์ดแบบ top แบบ top เยอะๆครับ เนี่ยอันนี้ก็ได้แค่ top 50 กับ top 100 นะครับ แต่จะได้ MP ถึง 6,000 MP นะครับสำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ MP จะสำคัญพอสมควรนะครับ คือเป็นของดีพอสมควรเลยนะ เพราะว่า MP ของเซิร์ฟเกาหลีสามารถแลกได้เยอะมากนะครับ แลกได้เยอะมากนะครับ มีหลายอย่างมากนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หลังนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดการ์ดกันนะครับ พวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดล่อกันก่อนนะครับ top 100ลุ้นตำนานนะเผื่อตำนานมานะครับ โอเคครับ กดรัวเลยครับ ปรับโบจานซิลบา ใครอ่ะเบนเซม่า มอตต้าปะเทียโกมอตต้า อาชาวิน อีวานโนวิชนสีล็อบเป็นเลดคอตใครไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักราคาเป็นแสนนะครับ นักเตะเกาหลีแพงนะครับ เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็นักเตะเกาหลีแพง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาที่นี่ครับ 2014 ก่อนนะครับ เป็นบอลโลก 2014 นะครับ แพงสุดก็ของเซิร์ฟนี้จะเป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับ แล้วก็พอลป็อกบา โรนัลโด ยายาตูเล่นะครับ พวกนี้นะครับจะแพงสุดนะครับ โอเคครับ เอาลงไปไว้ข้างล่างครับ หลายคนบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะพี่ ในการเปิดผมทราบนะครับว่าขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ ผมก็ยังอยากเอาลงไปนะครับ ผมก็ยังอยากเอาลงไปนะครับ เปิดครับ มาเชโล มาเชโล ตัวที่เท่าไหร่เนี่ย มาเชโล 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ยังอยู่ต้นๆนะครับ ก็ยังอยู่หัวๆนะครับ ก็ได้มา เปิดมาที่1 ล้านนะครับ แววเจ๊งโผล่มาแล้วครับ ปี 2008 นะครับ เป็น 2008 EU นี่ก็จะเป็น โบซิงวากับตอเลสนะครับ โบซิงวากับตอเลสนะครับ 2 ตัวนะครับที่แพงที่สุดนะครับ เราก็ เอาโบซิงวามาไว้ข้างล่างนะครับ กับโพดี้นะครับ ไปครับ โอ้โห คาริมเบนเซม่านะครับ เบนเซม่านี่จะเป็นเบนเซม่าตั้งแต่สมัยอยู่โอลิมปิกลียงนะครับ ช่วงนั้นนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับลียง เป็นลียงที่ได้ฉายาว่าลียงลงเป็นยิงเลยนะครับ ช่วงนั้นนะครับลียงลงเป็นยิงนะครับ คนไทยเรียกกันนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปมาดู top 100ปีอะไรดี2006 ก่อน 2006 ก็น่าจะใกล้จะเข้าไทยแล้วนะครับ แพงที่สุดก็เป็นนี่ครับ มันชื่อว่าอะไรอ่ะ ที่มันเป็นตำนานนะครับ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้ละ 80 ล้านนะครับ แพงมาก อันนี้ใครเอ่ย อยู่เชลซี ไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับ คือมันเป็นชื่อเกาหลีด้วยนะครับ ผมก็อ่านภาษาเกาหลีไม่ออกนะครับ ก็บอกกันตรงๆเลยว่าไม่รู้จักนะครับ แต่ก็มีแสงนะครับ แต่ ดูทรงแล้วผ่าน top 100ไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ มาดู 10U ครับ ผ่าน top 100ไปเกือบจะหมดแล้ว ยังไม่มีตัวไหนที่แบบดีๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นด็อกบาร์นะครับที่แพงที่สุดนะครับ แล้วก็ลามอสนะครับ 2 ตัวนะครับ ถ้ามาสักตัวหนึ่งนี่ก็ถือว่าไม่เจ๊งนะครับ 29,800 cash ไปครับ 10U โทนี่โครส 29,800 cash เป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 900 บาทนะครับทุกคน ก็คือจะเห็นหลายๆคนถามในใต้คลิปตลอดนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับ จะมีโปรเจกต์ใหญ่ว่าจะเปิดอีก เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงประมาณ ฉลองปีใหม่นะครับ เราก็จะมาฉลองปีใหม่ด้วยกันกับการเปิดการ์ดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นการ เซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟ โอเค top 90 Team of the Season นะครับ ก็ จับตัวดีๆลงไปข้างล่างบ้างนะครับ ให้มันกระจายกระจายนะครับ ทั่วถึงทั่วถึงนะครับ ไปครับ หน้าตายังไม่คุ้นเลยใครก็ไม่รู้นะครับ ทีมอยู่อะไรอะ Wonder Bremen ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทีมนี้น่าจะเป็น Wonder Bremen นะครับ ผมรู้จักเพราะว่ามาเตซักเกอร์เคยอยู่นะครับ มาเตซักเกอร์เคยอยู่นะครับ ทีมนี้ ยังไม่มีตัวไหนที่ peak ๆออกมาให้เห็นเลยนะครับ ยังไม่มีตัวไหน โอเค พักด้วยการ์ด all ทุก season ก่อนนะครับ เอาดวงซวยๆทิ้งเปเป้ พี่เป้ พี่เป้ พี่เป้ปอปมุ ต่อไปมาดู top 50 นะครับ top 50 มาเริ่มกันที่ top 50 นะครับ ก็ top 100 หมดไปแล้วนะครับ โอเค ไป top 50 08 EU กันก่อนนะครับ สลับลงไป 7 ตัวเลยครับ สลับลงไปเยอะๆหน่อยครับ โอเคครับ สลับไม่สลับช่วยอะไรไม่ได้ช่างครับ ไม่เป็นไรครับ อยากสลับ เปิดครับ ฟิลิปลาม ฟิลิปลาม ก็ส่วนใหญ่การ์ดของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีจะออกประมาณกลางๆค่อนไปทางบนนะครับ ค่อนไปทางบน แต่ก็เจ๋งนะครับ มันก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ ถามว่าบางคนบอกว่าเล่นง่ายกว่าหรือเปล่า เปิดการ์ดง่าย โอ้ เนมามาครับ อ้าว เนมา เนมาครับ ช่วงนี้ก็กำลัง peak ๆนะครับ เนมาครับ โอเค ต่อไป อะไรดี Team of the Season นะครับ เอาลงไปเลยครับ เยอะๆครับ 12 13 14 15 ตัวครับ แล้วก็ค่อยๆกดลงมาครับ เรียกว่าเอาลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ มาครับ ปอป็อกบานะครับ หวังว่าจะมาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะครับ พอป็อกบานะครับ แบรดมาตุยดี้ มาตุยดี้ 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 โอ้โห มาตุยดี้ไม่มานะครับ ไม่ใช่ไม่มาครับ มาตุยดี้หาไม่เจอนะครับ ก็เลื่อนผิดเรื่องถูกนะครับ ตาลายนักเตะเยอะนะครับ เป็นภาษาเกาหลีด้วยครับ มันเลยดูยากนะครับ โอเคนะครับ top 50 ปี 2006 ไปครับ แม็กซี่ แม็กซี่ล็อกรีเกวสนะครับ แม็กซี่ล็อกรีเกวสนะครับ โอเค ต่อไป top 50 นะครับ 10U นะครับ 10U เปิดเลยครับ เอโต้ ซามูเอล เอโต้นะครับ แหมตัว S มานี่นึกว่าเซอร์จิโอ รามอสนะครับ โอเค ต่อไปไปลุยกันที่ top 30 แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น top 30 08 EU นะครับ เอาโพดี้กับโบซิงวาลงเหมือนเดิมครับ ตอเลสมาหน่อย ตอเลสไม้พ่อชื่นใจหน่อย ปุ๊บ ชาบี้ อลอนโซนะครับ ชาบี้ อลอนโซ ตอนนี้ก็แก่มากนะครับ แก่มากแต่ก็ยังเมฟอยู่นะครับ ก็อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ top 30 ปี 2014 นะครับ World Class นะครับ ไปครับ โอ้โห ออสการ์ครับ น่าจะอยู่บนๆนะครับ น่าจะอยู่บนๆนะครับ ไม่ก็กลางๆนะครับ เพราะว่านักเตะราคาสูงนะครับ พอสมควร โอเคครับ เปิดการ์ด 60 คั่นเวลาเบาๆนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อย เอาดวงไปทิ้งก่อนนะครับ เอาดวงไปทิ้ง เอาดวงซวยๆออกไปก่อนนะครับ เอาดวง โอเค โอเคครับ ต่อไปมาดู 2006 World Class นะครับ เอาลงกี่ตัวดี เอาลงไปสัก 4 ตัวนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ มาครับ วิเอล่า วิเอล่า นึกชื่อออกแล้วนะครับ ตัวที่แพงที่สุด แพทริก วิเอล่านะ ไปครับ แพทริก วิเอล่า ตั้งแต่สมัยอยู่กับไก่เดือยทองนะครับ ไมเคิลคาริกนะครับ ก็ โอ้โห ตัวท้ายๆเลยนะครับ ตัวท้ายๆเลยนะครับ การ์ด 2006 ค่อนข้างมีราคานะ เพราะว่าใช้ดี แล้วก็มีพวกตำนานที่อยู่ในตำนานเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอาลง 2 ตัวครับ ด็อกบากับลามอสนะครับ ไปครับ top 30 นะครับ ปี 2010 นะครับ ปี 2010 ยูฟ่านะครับ คาริมเบนเซม่านะครับ โอ้โห ก็น่าจะแพงนะครับ น่าจะแพงสุดที่ได้มาวันนี้นะครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปดู top 30 นะครับ Team of the Season เปิดเลยครับ เตียโกซิลวานะครับ เตียโกซิลวานะครับ 6 ล้าน 9 ก็แพงกว่าเบนเซม่ามาไม่กี่แสนนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ โอเค กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe Channel ผมนะครับ เพื่อติดตามนะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของ Channel O Tony No ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ